บทที่106หวังชิวเอ๋อผู้แข็งแกร่ง เสร็จแล้วโจซื่อเฉินดีใจมาก และควบคุมป่าหนามของเขาทันทีเพื่อโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของเขาโดยไม่ลังเล หากเขาสามารถชนะชัยชนะนี้ได้เนื่องจากความประมาทของหวังตงเอ๋อมันคงจะน่าดีจริงๆน่าเสียดายที่แม้ว่าความปรารถนาจะดี แต่ก็มักจะไม่สามารถเป็นจริงได้อย่างแท้จริง เมื่อโจซื่อเฉินควบคุมหนามจำนวนมากและสะกดรอยตามเธอ เขาต้องการปราบปรามหวังตงเอ๋ออย่างสมบูรณ์และบังคับให้เธอยอมรับความพ่ายแพ้คลื่นพลังวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งก็ระเบิดออกมา ลำแสงสีทองที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรพุ่งขึ้นมาทันที หนามได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยลำแสงสีทองนี้ และหนามที่อยู่รอบๆที่กระโดดขึ้นมาก็กลายเป็นขี้เถ้า ดวงวิญญาณที่4และ5ดังขึ้นบนร่างของหวังตงเอ๋อส่องแสงสลับกัน ชั่วขณะต่อมากลุ่มดาว6แฉกปะทุขึ้น หวังตงเอ๋อที่อยู่เหนือดาว6แฉกก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ด้วยนิ้วมือขวาของเธอกลุ่มดาว6แฉกบนพื้นก็บินขึ้นไป และลำแสงสีทองขนาดใหญ่ที่ยาว100 เมตรก็กวาดออกไป ด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นหนามทั้งหมดบนพื้นกลายเป็นเถ้าถ่านทันที แม้แต่โจซื่อเฉิน ยังถูกพัดพาไปในการกวาดครั้งนี้และถูกกวาดไปในแสงสีทอง องค์ประกอบแสงที่พลุ่งพล่านรั้งเขาไว้ ทำให้เขาไม่สามารถขยับได้เลยเขายกมือขึ้นเพื่อแสดงว่าเขายอมแพ้แล้ว ทักษะวิญญาณที่5ของหวังตงเอ๋อการควบคุมดาวหกแฉก นี่ไม่ใช่สถานะที่สมบูรณ์ของการควบคุมดาวหกแฉกของเธอ เพียงด้วยความช่วยเหลือของดวงดาวหกแฉก หากระเบิดนี้ถูกปล่อยออกไปด้วยตัวเธอเองโดยตรง พลังก็จะแตกต่างออกไปแน่นอนว่าวิธีการปลดปล่อยที่อยู่ตรงหน้าคุณช่วยรักษาพลังวิญญาณได้ แสงสีทองหายไปและโจซื่อเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นบนพื้นด้วยหน้าตาบูดบึ้ง การบุกรุกของไฟอันเจิดจ้าได้กลืนกินพลังวิญญาณของเขาไปอย่างมาก หากหวังตงเอ๋อสายเกินไปที่จะหยุดเขาก็คงจะหยุดแล้วฉันกลัวว่าเขาไม่สามารถเก็บเสื้อผ้าของเขาได้ เหยียนเศร้าเจ๋อพูดด้วยรอยยิ้มซื่อเฉินทำได้ดีไปคนต่อไปกัน โจซื่อเฉินมีความสุขมากเห็นได้ชัดว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะทิ้งความประทับใจที่ดีไว้กับคณบดีเหยียน เขาโค้งคำนับให้เหยียนเศร้าเจ้ออย่างรวดเร็วแล้วยกนิ้วให้หวังตงเอ๋อแล้วเขาก็หันกลับมายังที่ของตัวเอง หวังชิวเอ๋อเหลือบมองเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบตัวเธอ แล้วชี้ด้วยมือขวาของเธอแล้วพูดว่าเอาน่า คนอื่นๆมองเธอราวกับว่าพวกเขากำลังติดตามนิ้วของเธอ นี่เป็นอันที่สองที่เธอส่งออกไปน่าแปลกที่มันคือหลานซูซู หลานซูซูและหลานรั่วรั่วก็เป็นผู้ปลูกฝังสี่วงแหวนเช่นกัน พวกเขาทั้งหมดเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทควบคุม และวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาเองก็เป็นเหมือนเส้นผม แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมพี่สาวสองคนถึงได้ รับเลือกให้เป็นตัวสำรองก็คือทักษะการผสานจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขา ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวพวกเขาสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของหวังตงเอ๋อได้อย่างไร แน่นอนว่าพี่สาวทั้งสองก็ขึ้นมาบนเวทีทีละคนภายใต้คำสั่งของหวังชิวเอ๋อและพ่ายแพ้ต่อหวังตงเอ๋อทีละคน 3-0 7 สัตว์ประหลาดได้รับ3แต้มแล้ว ขึ้นมาคนที่4หวังชิวเอ๋อชี้ไปที่คือเสียห้วนเย่ เมื่อเทียบกับพี่สาวแลนประสิทธิภาพการต่อสู้ส่วนตัวของเสียห้วนเย่นั้นแข็งแกร่งกว่ามาก หลังจากนั้นเกี่ยวกับการเพาะปลูกเมื่อเขาเข้าโรงเรียนครั้งแรก เขาไต้หาปินและหนิงเทียนเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับชั้น ในเวลานั้น แม้แต่ฮั่วหยูหาวก็ยังไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเขา เสียห้วนเย่แตกต่างไปจากครั้งนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าสุดท้ายเขาจะยังพ่ายแพ้ก็ตาม แต่มันก็ใช้พลังวิญญาณของหวังตงเอ๋ออย่างมากเช่นกัน ตงเอ๋อลงมาเถอะ คราวนี้เรามายอมรับความพ่ายแพ้และเข้ามาแทนที่เขากันเถอะ เมื่อฝ่ายที่5ของหวังชิวเอ๋อล้มเหลวในการก้าวไปสู่หนิงเทียนเป้ยเป้ยเรียกหวังตงเอ๋อให้ออกไป หลังจากชนะ4เกมติดต่อกันหวังตงเอ๋อก็ทำหน้าที่ของเขาสำเร็จได้ค่อนข้างดี ชัยโถเป้ยเป้ยชี้นิ้วไปทางเหอชัยโถ เหอชัยโถปรากฏตัวหัวโล้นใหญ่ของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง ให้กับทุกคนในการประชุมนัดบอดโพไซดอน ในเวลานั้นหนิงเทียนก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมในการประชุมนัดบอดด้วยแม้ว่าสุดท้ายจะล้มเหลวหนิงเทียนเป็นปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ แต่เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ฉลาดอย่างแน่นอน เมื่อหวังชิวเอ๋อเลือกเธอเพราะเขาไม่เข้าใจความสามารถของเธอ เธอยังคงก้าวขึ้นไปบนเวที คุณไม่สามารถต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณเองได้ แต่คุณยังสามารถใช้คำแนะนำวิญญาณได้หอแก้วเจ็ดสมบัติอยู่ในระดับแนวหน้าของนิกายอื่นๆมานานแล้ว ในการใช้คำแนะนำวิญญาณเนื่องจากมีเอกลักษณ์เฉพาะของจิตวิญญาณการต่อสู้ของนิกายของตน น่าเสียดายที่เป้ยเป้ยมีความซับซ้อนมากในการประชุมนัดบอดโพไซดอน เขาเห็นหนิงเทียนใช้วิญญาณนำทางเพื่อเคลื่อนตัวไปบนทะเลสาบ และเขาก็รู้จักเจดีย์เคลือบสมบัติทั้ง7ของเธอด้วย เขาส่งคู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดในด้านการให้คำปรึกษาด้านวิญญาณให้เธอโดยตรง คุณยอมแพ้ เหอไช่โถพูดอย่างไม่สุภาพ หนิงเทียนตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่า คุณไม่เคยต่อสู้มาก่อนคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันจะแพ้อย่างแน่นอน ขณะที่เธอพูดแบบนั้นปีกที่พับไว้คู่หนึ่งก็กางออกด้านหลังของเธอ และมีแสงพุ่งออกมาลอยขึ้นมาจากพื้นดิน ด้วยร่างกายที่บอบบางของเธอและลุกขึ้นคู่มือวิญญาณบิน ไม่เพียงเท่านั้นหนิงเทียนก็เริ่มติดอาวุธครบมือด้วย ปืนใหญ่นำทางวิญญาณถูกแบกไว้บนไหล่ของเธอ และชุดเกราะที่เปลี่ยนจากคู่มือวิญญาณก็ปรากฏขึ้นในหลายๆที่ในร่างกายของเธอ เขารวบรวมพลังวิญญาณของเขาและยิงปืนไปในทิศทางของเหอชัยโถ ใบหน้าของเหอชัยโถดูทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย เขายกมือขวาขึ้นและเห็นแสงสีขาววูบวาบ และลูกกระสุนปืนใหญ่ที่หนิงเทียนปล่อยออกมาก็ระเบิดขึ้นไปในอากาศ หลังจากนั้นทันทีรูม่านตาของหนิงเทียนก็เริ่มหดตัวลง ท่ามกลางเสียงดังกราวของโลหะเขาลงมาที่พื้นและอย่างราก กระบอกปืนใหญ่หนายังคงปรากฏออกมาจากร่างกายของเขา ทั้งหมดล็อกอยู่ที่หนิงเทียนในอากาศ ดูเหมือนว่าหนิงเทียนจะถูกลอยอยู่ในอากาศในเวลานี้เหมือนเป็นเป้าหมายมากกว่า ในบรรดาสัตว์ประหลาดเชรคทั้ง7ใครแข็งแกร่งที่สุดในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนตัว ถ้าหัวอีเฮาตอบคำถามนี้เขาจะตอบเหอชัยโถอย่างแน่นอน หากมีระยะห่างที่แน่นอนและระยะทางมากกว่า200เมตรผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดต้องเป็นพี่ชายคนที่สอง ทิศทางการวิจัยหลักของเหอชัยโถคือกลยุทธ์ป้อมปืนนำทางด้วยวิญญาณและปืนใหญ่นำทางด้วยวิญญาณ สิ่งที่เขาแสวงหาคือพลังทำลายล้างสูงสุด ในกรณีที่ระดับพลังยุทธของคนอื่นไม่ถึงระดับของนักบุญวิญญาณแหวนที่7และครอบครองร่างกายที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ เหอชัยโถในฐานะผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณย่อมได้รับข้อได้เปรียบอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนว่าความได้เปรียบของเขาสะท้อนให้เห็นในระยะไกลเป็นหลัก เมื่อเขาได้รับการติดต่อจากปรมาจารย์วิญญาณระดับเดียวกัน ความได้เปรียบของเขาก็จะหมดไปพูดง่ายๆก็คือบะหมี่เป้ยๆและบะหมี่กะหล่ำปลี หากทั้งสองคนอยู่ห่างกัน200เมตรในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ เหอชัยโถก็มีแนวโน้มที่จะชนะมากขึ้น แต่ถ้าระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายคือ100เมตรผลลัพธ์ก็คาดเดาไม่ได้ หากเสียเปรียบอยู่ใกล้50เมตรความน่าจะเป็นของเป่ยเป่ยที่จะชนะก็จะสูงขึ้น ในเวลานี้หนิงเทียนปรากฏตัวขึ้นแม้ว่าเธอจะช่วยเหลือได้ดี แต่ตอนนี้เธอกลับใช้วิธีการต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณ เมื่อเผชิญหน้ากับเหอชัยโถผู้ที่กล่าวได้ว่าเป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณอันดับหนึ่ง ในหมู่นักเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอเธอจะมีโอกาสได้อย่างไร เหอชัยโถเพิ่งปล่อยคลื่นแห่งการรุกอย่างเข้มข้น และการโจมตีครั้งต่อไปของเขาถูกบล็อกโดยคณบดีเหยียนหนิงเทียนพ่ายแพ้ ในด้านของหวังชิวเออยกเว้นตัวเธอเองสีหน้าของคนอื่นค่อนข้างน่าเกลียดในเวลานี้ ตั้งแต่เริ่มเกมจนถึงตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะได้เปรียบเชิงตัวเลข แต่พวกเขาแพ้ไปแล้ว5เกมและคู่ต่อสู้มีหวังตงเอ๋อเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะยุติการต่อสู้ คู่มือวิญญาณอันทรงพลังของเหอชัยโถทำให้ทุกคนเปลี่ยนสีหน้าเมื่อเห็นมัน ทางด้านหวังชิวเอ๋อเหลือเพียง5คนเท่านั้นคือตัวเธอเองไต้หาปินจูลู่วูเฟิงและโจจินซวน หวังชิวเอ๋อหันกลับมาและมองดูเพื่อนๆของเขาและถอนหายใจอย่างลับๆในใจของเขา ความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งนั้นค่อนข้างมากจริงๆในด้านของหัวอีเห้าประสิทธิภาพการต่อสู้ส่วนบุคคลของคนเหล่านี้แข็งแกร่งเพียงพอ เป็นการยากที่จะชนะการแข่งขันครั้งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรทำลายขวัญกำลังใจของตัวเองจนหมดสิ้น เราจำเป็นต้องเสริมสร้างขวัญกำลังใจของเรา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังชิวเอ๋อก็พูดอย่างใจเย็นฉันจะเป็นคนต่อไป ขณะที่เธอพูดเธอก็เดินไปที่สนาม เมื่อเห็นหวังชิวเอ๋อเดินออกไปตามลำพังใต้หาปินและคนอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏตัว แต่มีใบหน้าที่น่าเกลียดก็ตกใจเล็กน้อย ในความเห็นของพวกเขาด้วยการจัดการแบบสบายๆของหวังชิวเอ๋อ พวกเขาอาจต้องการที่จะอยู่ต่อในตอนท้ายแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเธอจะปรากฏตัว ทันทีที่หวังชิวเอ๋อเดินออกไป การแสดงออกที่ผ่อนคลายบนใบหน้าของเหอชัยโถก็กลายเป็นเรื่องจริงจัง วันนั้นเขาเห็นด้วยตาตัวเองว่าหวังชิวเอ๋อเอาชนะจิงจือเฉินได้อย่างไร แม้ว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับอาวุธที่จิงจือเฉินใช้มาก แต่ก็ยังแสดงให้เห็นการขาดความแข็งแกร่งของหวังชิวเอ๋ออย่างเต็มที่ ระหว่างรับประทานอาหารเย็นในคืนนั้น ทุกคนยังถามอย่างหนักแน่นเกี่ยวกับความสามารถของหวังชิวเอ๋อ และหัวอีห้าวและหวังตงเอ๋อก็อธิบายสั้น ฮ่าฮ่า เมื่อเธอเดินออกไปเหอชัยโถจะต้องระมัดระวังมากขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อเหยียนเศร้าเจอเห็นการปรากฏตัวของหวังชิวเอ๋อเขาก็พยักหน้าอย่างลับๆในใจ เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนโง่เขลาเลย การเลือกที่จะปรากฏตัวในเวลานี้มากกว่าในตอนท้ายควรเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจ หวังชิวเอ๋อมองเหอชัยโถจากระยะไกลจากนั้นพยักหน้าให้เหยียนเศร้าเจ๋อเพื่อระบุว่าเขาพร้อม เหยียนเศร้าเจ๋อพูดเสียงดังเริ่มได้ เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรมเหอชัยโถในฐานะที่ปรึกษาวิญญาณ ได้นำเครื่องมือวิญญาณของเขากลับมาทั้งหมดหลังจากเกมที่แล้ว คู่มือวิญญาณใดที่จะใช้ในเกมใหม่จะต้องออกอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันกับที่เหยียนเศร้าเจ๋อเริ่มตะโกน หวังชิวเอ๋อก็เคลื่อนไหว ทันใดนั้นแสงสีทองพราวก็ปะทุออกมาจากร่างของเธอ เธอเหยียบพื้นอย่างแรงด้วยเท้าซ้ายและดูเหมือนว่าพื้นจะถูกมังกรยักษ์ย้ายเหยียบไว้ มันทำให้เกิดการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัว ภายในรัศมี5 เมตรพื้นก็พังทลายลงและแตกร้าวออกไปห่างออกไป10 เมตร ด้วยความช่วยเหลือของขั้นตอนนี้ ร่างกายของหวังชิวเอ๋อก็พุ่งออกมาราวกับสายฟ้าสีทอง เร็วมากจนทุกคนรู้สึกเหมือนตาพร่า โจซื่อเฉินและเฉาจินซวนต่างอ้าปากค้างในเวลานี้ ดวงตาของพวกเขาไม่ได้ไล่ตามร่างของหวังชิวเอ๋อแต่ล้มลงบนพื้นที่เธอก้าวไป โจซื่อเฉินพึมพำนี่ยังเป็นมนุษย์อยู่เหรอ ต้องใช้พลังระดับไหนถึงจะทำได้มันน่ากลัวเกินไป เสียงของเฉาจินซวนสั่นเล็กน้อยใช่เมื่อเธอใช้ความแข็งแกร่งของเธอ เธอไม่แม้แต่จะปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอ แม้ว่าพื้นที่ต่อสู้วิญญาณจะค่อนข้างกว้าง แต่ระยะทางที่กำหนดสำหรับการแข่งขันซ้อมของพวกเขานั้นถูกเก็บไว้ที่100 เมตร มิฉะนั้นระยะทางที่มากเกินไปจะทำให้เวลาเล่นเกมล่าช้าอย่างแน่นอน ซึ่งไม่ยุติธรรมเพียงพอสำหรับ Soul Master บางคนที่ไม่เก่งในการโจมตีระยะไกล เหอชัยโถกำลังจะใช้กลยุทธ์ป้อมปืนที่มีวิญญาณนำทางเหมือนเมื่อก่อน โดยใช้พลังยิงอันแข็งแกร่งเพื่อปราบปรามหวังชิวเอ๋อ เขาค้นพบว่าหวังชิวเอ๋อกำลังเข้ามาหาเขาแล้ว ความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวนี้เป็นสิ่งที่เหอชัยโถไม่เคยคาดคิดมาก่อน อย่างไรก็ตามเหอชัยโถยังได้รับการฝึกฝนในแผนทหารส่วนบุคคลสุดโต่งอีกด้วย แม้ว่าฉันจะตกใจแต่ปฏิกิริยาของฉันก็ไม่ได้ช้าเลย กลยุทธ์ป้อมปืนนำทางวิญญาณถูกนำออกมาใช้ทันที เมื่อแสงอันแรงกล้าพุ่งออกมาจากหน้าอกของเขา ร่างของเขาก็ถูกผลักกลับอย่างรวดเร็วในอากาศกระแสแสงปรากฏขึ้น ขณะถอยเขาก็ยกแขนขึ้นและมีถัง6ถังโผล่ออกมาจากแขนแต่ละข้าง การรักษาระยะห่างและอำนาจการยิงปราบปรามเป็นวิธีการต่อสู้ที่คุ้นเคยมากที่สุดของปรมาจารย์ญาณ อย่างไรก็ตามหวังชิวเอ๋อเป็นคนที่แตกต่างจากปรมาจารย์วิญญาณอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของเหอชัยโถเด็กผู้หญิงก็ไม่ได้หลบเลย ทันทีที่เธอยกมือขวาขึ้นหอกมังกรทองก็อยู่ในมือของเธอแล้ว เขาไม่สนใจเลยเกี่ยวกับแสงนำทางวิญญาณที่เข้ามาหาเขา เพียงได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอแสงสีทองอันแข็งแกร่งก็เข้าครอบงำเธอ และแสงและเงาของมังกรทองก็หายไปข้างหลังเธอ หลังจากนั้นทันทีพร้อมกับเสียงคำรามของมังกร หอกมังกรสีทองก็กลายเป็นสายฟ้าสีทองและถูกโยนตรงไปที่เหอชัยโถ พลังศักดิ์สิทธิ์เหอชัยโถตกตะลึง วันนั้นเมื่อหัวอีห้าวและหวังตงเอ๋อบรรยายถึงความสามารถของหวังชิวเอ๋อ พวกเขาก็เน้นย้ำถึงอาวุธอันทรงพลังของเธอซึ่งเกือบจะเป็นสิ่งประดิษฐ์เลย ขณะที่สายฟ้าสีทองส่องประกายเหอชัยโถรู้สึกราวกับว่า ขนทั่วร่างกายของเขายืนอยู่จนสุดปลาย โล่วิญญาณระดับที่7ที่แข็งแกร่งที่สุดถูกปล่อยออกมาทันทีโดยไม่ลังเลใดๆในเวลาเดียวกันร่างของเขาก็ล้มลงกับพื้นทันที กระบอกปืนใหญ่หนา2กระบอกที่เพิ่งเปิดออกมาบนไหล่ถูกยิงออกไปทันที ระเบิดแรงสูงทั้งสองลูกโจมตีสายฟ้าสีทองที่กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างแม่นยำถึงกระนั้นเหอชัยโถก็ยังกังวลอยู่ ลูกกระสุนปืนใหญ่สีขาวอีกลูกหนึ่งระเบิดในอากาศ และโล่ทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรก็แข็งตัวอยู่กลางอากาศ นี่เป็นเกราะป้องกันระดับ7เช่นกัน ออกมาในรูปแบบลูกกระสุนปืนใหญ่เพราะสามารถปรากฏได้ทุกมุมในสนามรบ เป็นอุปกรณ์นำทางวิญญาณชนิดพิเศษที่มีความโดดเด่นมาก ในเวลานี้เหอไฉโถใช้มันเป็นการป้องกันตัวของเขาเองโดยสิ้นเชิง ท่ามกลางเสียงคำรามระเบิดแรงสูงสองลูกก็ระเบิดตามลำดับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าพลังระเบิดของพวกมันจะทรงพลัง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับหอกมังกรทอง สายฟ้าสีทองทะลุผ่านชั้นไฟทันทีและกระแทกโล่ทรงกลมในอากาศ ทันใดนั้นวงคลื่นสีขาวก็ปรากฏขึ้นบนโล่ทรงกลมทันทีที่มันถูกโจมตี หลังจากที่โล่นี้ถูกปล่อยออกไปมันสามารถคงอยู่ในอากาศได้เป็นเวลา30วินาที แม้ว่าจะไม่ใช่อุปกรณ์นำทางวิญญาณที่สั่งทำพิเศษ แต่ก็มีราคาแพงที่สุดในบรรดาอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับ7อย่างแน่นอน มันถูกเรียกว่าปืนใหญ่เทวดาผู้พิทักษ์ บทบาทของเขาในการช่วยสหายของเขาในสนามรบนั้นค่อนข้างสำคัญ น่าเสียดายที่เทวดาผู้พิทักษ์กำลังแตกร้าวในเวลานี้ ในขณะที่หอกมังกรทองหยุดชั่วคราวแสงและเงาของมังกรสีทองก็กระพริบบนพื้นผิวของหอกมังกร และเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นในทันใดหลังจากนั้นทันทีโล่เทวดาผู้พิทักษ์ก็เจาะทะลุทันที และโมเมนตัมของปืนมังกรทองไม่เพียงแต่ไม่ช้าลงเท่านั้นแต่ยังเร่งไปทางเหอไฉโถด้วย ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจเมื่อเสียงฝีเท้าของหวังชิวเอ๋อหยุดลง ดูเหมือนเธอจะพึมพำอะไรบางอย่างทันทีราวกับว่าเธอกำลังสวดภาวนาถึงสวรรค์ ในเวลานี้เหอไฉโถรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย แม้ว่าหอกมังกรทองจะทรงพลัง แต่เขาก็สามารถรู้สึกได้ว่าพลังร้ายแรงของมันได้หายไปแล้วในเวลานี้ หอกมังกรทองไม่ได้กดดันเขาอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้วปืนใหญ่เทวดาผู้พิทักษ์บวกกับระเบิดแรงสูงอีกสองลูกก็ใช้พลังงานของมันไปมาก เมื่อเห็นว่าสายฟ้าสีทองมาถึงตรงหน้าเขาแล้ว เหอไฉโถก็เปลี่ยนไปเช่นกันค้อนยักษ์ย้ายคู่หนึ่งปรากฏขึ้นในมือของเขา แม้แต่หัวอีเห้าก็เห็นเหอไฉโถใช้คู่มือวิญญาณระยะประชิดเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามเขาต้องใช้ประโยชน์จากผู้อื่นค้อนยักษ์ย้ายคู่นี้และเหอไฉโถเข้ากันได้ดีมาก ด้ามจับของค้อนขนาดยักษ์ย้ายเหล่านี้ยาวเพียง1 ฟุตครึ่ง แต่เส้นผ่านศูนย์กลางของหัวค้อนนั้นมากกว่า1 ฟุต ค้อนขนาดยักษ์ย้ายนั้นเปล่งแสงฟ้าร้องและฟ้าผ่าหนาทึบค้อนสายฟ้าคู่มือวิญญาณระดับ6ที่จับแต่ละอันมีระดับ6ร่างกายของเหอไฉโถแข็งแกร่งมาก และดูเหมือนว่าเขากำลังถือค้อนยักษ์ย้ายเหล่านี้จริงๆแม้ว่าเหอไฉโถจะเป็นวิญญาณการต่อสู้ประเภทอาหาร แต่เขาก็ได้เรียนรู้ทักษะลับของนิกายถังด้วย ในหมู่พวกเขามีเทคนิคค้อนวายุทธบั้นปั่นป่วนที่เขาชอบเป็นพิเศษ ในเวลานี้เมื่อเห็นหอกมังกรทองมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเหอไฉโถก็หันไปครึ่งทาง และดาวตกก็ออกมาจากค้อนทั้งสองของเขา ทีละอันและเดินตรงไปยังหอกมังกรทอง เขาเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าด้วยพลังระเบิดอันทรงพลังของค้อนสงครามสายฟ้าคู่ของเขา ควบคู่ไปกับโล่วิญญาณระดับ7ที่ปกป้องเขา ไม่มีปัญหาในการต่อต้านหอกมังกรทองซึ่งไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ การตอบสนองของเหอไฉโถนั้นไม่เลวเลย แม้แต่7สัตว์ประหลาดอีก6ตัวก็ยังไม่สามารถตำหนิเขาได้ อย่างไรก็ตามหวังชิวเอ๋อไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่เล่นไพ่ตามสามัญสำนึก แม้แต่หัวอีเฮาที่รู้จักเขาดีที่สุดก็ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะยังสามารถต่อสู้ในลักษณะนี้ได้ เก่งเกิดการชนกันของโลหะอย่างรุนแรง เหอไฉโถโจมตีหอกมังกรทองด้วยค้อนยักษ์ย้ายคู่หนึ่ง หอกมังกรทองนี้ทรงพลังจริงๆแสงสีทองอันแข็งแกร่งที่พุ่งออกมาจากมันช่วยชดเชยพลังฟ้าร้อง และสายฟ้าของวิญญาณนำทางระดับ6คู่หนึ่ง และดูเหมือนว่าทองคำจะกระจายไปถึงมันด้วยซ้ำ หอกมังกรทองซึ่งอ่อนแรงลงหลายครั้ง จริงๆแล้วทำให้เหอไฉโถถอยหลังไป3ก้าว อย่างไรก็ตามพลังของมันสิ้นสุดที่นี่เท่านั้น ท้ายที่สุดเขาถูกกระแทกจนบินได้ แต่ในขณะนี้เหอไฉโถตกตะลึงเมื่อเห็นว่าหอกมังกรสีทอง ที่ถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศนั้นเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง และจู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นถัดจากหอกมังกรสีทอง ราวกับว่ากำลังฉีกผ่านความว่างเปล่าและเหวี่ยงมันออกไป จากนั้นเขาก็หยิบมันขึ้นมาและตกลงมาจากท้องฟ้าตรงไปที่เหอไฉโถแล้วทุบมันลง หวังชิวเอ๋อที่ยืนนิ่งอยู่ในระยะไกลหายไป และเทพธิดาสงครามหญิงผู้สง่างามถือหอกมังกรทองก็อยู่ตรงหน้าเหอไฉโถ หอกมังกรทองนี้สามารถเคลื่อนย้ายร่างของเธอได้จริงหรือ ฮัวอีเฮาจ้องมองภาพตรงหน้าเขาอย่างตกตะลึง และอดไม่ได้ที่จะนึกถึงฉากที่หวังชิวเอ๋อเคลื่อนตัวไปด้านหน้าเขาอย่างกระทันหัน และช่วยให้เขาต้านทานเทคนิคการรวมจิตวิญญาณการต่อสู้แบบ3ใน1เดียว ด้วยความรีบร้อนเหอไฉโถไม่สามารถโต้ตอบด้วยวิธีอื่นได้ เขายกค้อนสงครามสายฟ้าขึ้นคู่หนึ่งและสกัดกั้นการยิงของหวังชิวเอ๋อ บูม ในทันใดนั้นเหอไฉโถรู้สึกราวกับว่าเขาถูกภูเขาใหญ่ชน เขายังคงมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมาก และระดับพลังยุทธของเขาก็อยู่ที่ระดับจักรพรรดิวินด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงความแข็งแกร่งเขาและหวังชิวเอ๋อยังตามหลังอยู่มาก ทุกคนที่ดูการต่อสู้เห็นได้ชัดว่าเท้าของเหอไฉโถทรุดตัวลง และร่างกายของเขาลึกลงไปถึงพื้นถึงเข่าแสงไฟฟ้าบนค้อนสงครามสายฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทอง เหอไฉโถรู้สึกราวกับว่าแขนของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ในเวลานี้หวังชิวเอ๋ออาศัยแรงสะท้อนกลับของการโจมตี และร่างกายของเขาก็พลิกคว่ำและล้มลงกับพื้น เขาหันกลับไปครึ่งทางแล้วยิงหอกยาวของมังกรทองชี้ไปที่คอของเหอไฉโถ การยกแขนขึ้นของเหอไฉโถไม่ตอบสนองเลย และข้อต่อของเขาก็ไม่สามารถขยับได้เนื่องจากแรงกระแทกอันมหาศาล ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะต่อต้าน แสงหอกที่แหลมคมหยุดอยู่ห่างจากลำคอของเขา1 นิ้ว ดวงตาของเหอไฉโถเบิกกว้าง เขารู้สึกราวกับว่ามีพลังในแสงปืนที่แวววาวที่ดูดวิญญาณของเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรมหัศจรรย์เกี่ยวกับการอยู่ใกล้ความตาย หวังชิวเอ๋อชนะ เสียงของเหยียนเศร้าเจ๋อมาถูกเวลา ในอีกด้านหนึ่งเสี่ยวเสี่ยววิ่งออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หวังชิวเอ๋อสอดหอกมังกรทองในมือของเขาลงบนพื้น ก้าวไปข้างหน้าและวางมือของเขาบนไหล่ของเหอชัยโถจากนั้นแขนของเขาก็ลดลงและล้มลงจริงๆหวังชิวเอ๋อจับแขนของเขาแล้วขยับขึ้นด้วยเสียงคลิกคลิกสองครั้ง เขาก็ถอดมันออกและจับมันทันที แม้ว่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจะทำให้เหอชัยโถเหงื่อออกบนหน้าผาก แต่ในที่สุดเขาก็สามารถควบคุมแขนของเขาได้อีกครั้ง ขอบคุณเหอชัยโถกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของเขากับหวังชิวเอ๋อจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับในการต่อสู้ในตอนนี้ แต่หวังชิวเอ๋อกลับใช้ข้อได้เปรียบของเขาอย่างสุดขั้ว เมื่อหวังชิวเอ๋อเข้าใกล้เหอชัยโถหัวอีเฮาผู้ซึ่งเฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลก็หลับตาลงแล้ว เมื่อเขาเข้าใกล้และเผชิญหน้ากับหวังชิวเอ๋อแล้วเหอชัยโถก็ไม่มีโอกาสอย่างแน่นอน ชัยโถคุณโอเคไหม เซียวเซียวรีบวิ่งไปหาเหอชัยโถและกอดแขนของเขาด้วยความกังวล เหอชัยโถหัวเราะเบาๆและพูดว่าไม่เป็นไรฉันแค่หลงทางเท่านั้นหวังชิวเอ๋อได้ใส่มันให้ฉันแล้ว มันแข็งแกร่งมากฉันจะไม่แพ้อย่างไม่ยุติธรรมเหอชัยโถยกนิ้วให้หวังชิวเอ๋อ แม้ว่าเขาจะแพ้แต่เขาก็ไม่ได้หดหู่เกินไปเช่นกัน ดึงขาของคุณออกจากพื้นแล้วกลับไปยังจุดที่คุณอยู่กับเซียวเซียว มีเพียงเซียวเซียวเท่านั้นที่รู้สึกได้ว่าแม้ตอนนี้ แขนของเหอชัยโถยังคงสั่นเทา จะเห็นได้ว่าการยิงครั้งก่อนของหวังชิวเอ๋อนั้นหนักแค่ไหน เมื่อหวังชิวเอ๋อเอาชนะเหอชัยโถสีหน้าของทุกคนที่ดูการต่อสู้ก็รู้ว่ารุนแรงจริงๆหนึ่งในนั้นคนที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดน่าจะเป็นไต้หาปิน เมื่อเห็นหอกของหวังชิวเอ๋อเหวี่ยงอย่างรุนแรงไปที่ค้อนฟ้าร้อง และลูกปืนใหญ่ถูกผลักลงไปที่พื้น คิ้วของไต้หาปินก็ขยับและเขาก็กลืนลงไปอย่างแรง เขาคิดไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเป็นคนที่เผชิญหน้ากับช็อตนี้